สวัสดีครับพี่น้องครับ หลายๆมื้อแล้วบ่เห็นได้ไลฟ์สดจักเทื่อเนาะมื้อนี้มีโอกาสนะครับ มาคุยกับพี่กับน้องแล้วก็ให้ช่างเขามาต่อเติมบ้านนะครับ ก็แล้วแล้วละเพิ่งจะแล้วแล้วก็ฝนมาพอดี นี่หม่องทางนี้เฮ็ดอู่รถ อู่รถเล็กๆน้อยๆพอได้ซนเฮาซนเงาเนาะ แล้วก็ถือว่า มาต่อเติมจักเล็กจักน้อยนี่แหละพี่น้อง เพราะให้มันมีหม่องพักหม่องเซานะครับพี่น้องครับ พี่น้องเอ้ย พี่น้องครับ <coughs> ต่อเติมบ้านเขาก็แล้วนะครับ ครับ ฝนมาพอดี แต่ก็ถือว่าแล้วซบฝนพอดีนะพี่น้องครับ น้ำกำลังมา อันนี้ก็คือสถานที่หม่องเคยเอาต้นไม้มาลงนี่หลายๆนะ แต่ว่าก็เลยเอาเคลียร์ตัวนี้ออก เอานี่ออก ก็เลยจัดการเอามุง ให้เขามุงหลังคาดีๆ กับก็คิดว่ามันสิน่าอยู่ ก็เก่าอยู่ หม่องส้นฮ่มนะพี่น้องครับ เอาพี่น้องอย่ามาพี้ก็แล้วกัน อย่ามาพี่ พี่ของมาพี่ ต้นม่วงนี่เขาสิตัดถิ่มก็ย้านบ่มีฮ่มนะ นี่ ยังบ่มีฮ่ม ก็เลยเอาจงป่องนี่ไว้ พอได้ขึ้นกินบักม่วงนี่ แล้วก็คันมีฮ่มไม้มันก็สิเย็น ก็ถือว่าโลดลงก็สิบ่หลายนะ ใบมัน แต่ว่าเฮาก็ปูเสื่อปูสาดดู ให้มันดูดีขึ้นนั่นแหละพี่น้องครับ เฮ็ดหลายมื้ออยู่ ช่างก็ได้ทั้งมื้อหยุดมื้อบ่ เพราะว่ามันมาฝนพอดี <laughs> ครับ กับพี่น้องครับ ก็มันก็ดูดีขึ้นนะครับ ขอความเรียบร้อย ปกติก็สิปูนี่ ผมมื่นดูนะ มื่นดูเวลามาให้อาหารหมาอาหารแมวนี่ มันอยากลื่นอยากมื่นนะครับ ผมก็เลยมาปู ฮะ
ไข่น้ำ
เออ นั่นละ โมแต่ไข่ใส่แกง แต่ไข่น้ำ แต่ไข่น้ำเนาะ ก็ถือว่า <coughs> ไปมาสะดวกอยู่ครับ พี่น้องอยากมาแวะมาเล่นกะเรียนเชิญเลยท่านผู้ชมเด้อ แฟนคลับของผมก็ดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับสำหรับพี่น้องทุกๆท่านนั่นแหละครับ ที่มีโอกาสแวะมาทางบุญทันนะครับ ก็แวะมาเยี่ยมยามถามข่าวเด้อ มาแวะกินข้าวกินน้ำนำกันสำหรับพี่น้องผู้ที่ฟังได้ชมคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ถือว่าพูดไปสุดที่พุ้นแหละครับ เฮ็ดยาวไปสุดที่พุ้นละ เพราะว่าแต่ก่อนมันสิเป็นโดม โดมหลังคา มันสิเป็นอิหยังล่ะ เคียไม้เคียหยังนะ แล้วก็ดูแล้วมันก็ทำความสะอาดดู ผมก็เลยตัดปัญหาเอาสิดีกว่า ว่ามันจังบ่ได้เฮ็ดดูแล้วนะ ครับ อันนี้ก็คือความคิดของแม่บ้านเพิ่นดอก พาเฮ็ดก็ได้ ก็อีนางนั่นล่ะ อีนางเขาบ่กล้าเถียงเขานั่นล่ะ <laughs> คิดฮอดแฟนคลับทุกๆคนเลยพี่น้องเด้อที่ว่าสัญญาบ่ได้ อะไรสุดก็ดีเนาะบ่ได้ลงคลิปดูเท่าไหร่เพราะว่า กำลังอัดรายการสิออก ช่องทีวีเขาเจ้าช่อง79นะครับที่แรกว่าสิออกวันที่1นี่เด้ มันเตรียมบ่ทันเราเตรียมบ่ทันก็เลยสิเป็นเดือนหน้า เนาะพี่น้องเนาะก็ถึงอัดรายการทางวิทยุนำ ก็ขออภัยหลายๆสำหรับพี่น้องท่วงติงมาว่าคือบ่เห็นลงคลิปอีหยังแหน่ คือห่างแท้เพิ่นว่า โดยเฉพาะพระอาจารย์ม่อมอยู่บัวใหญ่เด้อพระอาจารย์ม่อม <laughs> ขอประทานอภัยเด้อพระอาจารย์ให้ขาดเข้าไปนี่กะ หลังจากว่าน้ำลงเนี่ยก็คือสิมีโอกาส ไลฟ์สดหรือเอาคลิป ต่างๆมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ดอกพี่น้องครับเนาะ อันนี้ก็ สำหรับหมู่พวกเป็นฝูง เฮ็ดสำหรับพอได้กินกาแฟซื่อๆเนี่ยครับ โต๊ะนั่งโต๊ะเล่นโต๊ะ <coughs> คุยกันนะครับสังสรรค์กัน เนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องครับก็นี่ก็เฮ็ดหม่องถ้ากินกาแฟสำหรับหมู่พวกเพื่อนฝูงพี่น้องมายามให้เพิ่นได้นั่งได้คุยกัน เนาะ ก็ถือว่า มันก็ดูดีกว่าแตะกี้จักหน้อยอยู่ดอกพี่น้องเนาะก็เฮ็ดตาม กำลังเจ้าของมีนั่นแหละพี่น้องบ่ได้อยู่คฤหาสน์คือเพิ่นดอก อยู่กระต๊อบบ้านป่าคาดอนซื่อๆนี่แหละครับ พอได้ มีหม่องนั่งหม่องเซา
ข้างหน้ากับป่าอ้อย
ฮะ
ข้างหน้ากับป่าอ้อยก็มันเขียว
<laughs> ข้างหน้ากับป่าผมอยู่กับธรรมชาติดีๆเด้พี่น้องครับ ซึ่งกับแม่บ้านก็มักปลูกนี่ต้นไม้ต้นไหลไปแท้แล้วก็จักว่าเรา ปลูกแล้วอยู่แต่ว่าผู้หดเป็นผู้พี่ <laughs> ปลูกก็ปลูกได้แล้วแต่ผู้หดเป็นผู้พี่สิล่ะ เอ้าก็ว่ากันไปพี่น้องก็ดีเขาบ่มีเฮ็ดยามมื้อเช้าก็ได้ ตื่นเช้ามาคันบ่ได้ไปไสก็ รดต้นไม้ให้เลาแล้วล่ะ ก็ ถือว่าเป็น งานของเจ้าของนั่นล่ะคันบ่ได้ไปทางนอกเนาะต้นไม้กำลังเขียวงามพี่น้องครับกำลัง ใบกำลังเขียว ถือว่าพาพี่น้องมาชมสวนกับแม่น <laughs> นี่ ครับพี่น้องครับ ผมก็อยู่จังซี่ล่ะท่านผู้ชมเด้อ นี่ บ่ได้นั่งได้เซานะครับ บางครั้งบางคราวก็ ตั้งหน่วยราชการเพิ่นก็แวะมานะครับ กินข้าวกินน้ำนำหากินแวะกินกาแฟ แล้วก็ยินดีต้อนรับเด้อพี่น้องครับก็ทั้ง หน่วยราชการเพิ่นก็แวะมาเลยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับพี่น้องแฟนคลับที่บ่ถิ่มบ่ปากันเด้อ มีเวลาเข้ามาปลาเมื่อเช้านี้ แม่บ้านไปใส่เบ็ดตกเบ็ดโอ้พี่แต่ตัวบัก2 กิโลกว่าไปแล้ว ปลานิลปลาตะเพียนปลาอะไรแม่ป๊อดใหญ่ครับ เมื่อกี้ก็ไปมาแล้วเด้เพิ่นไปซื้อต่อมา คือต่อ <laughs> มันจะไม่เห็นกินมันเพิ่นเลยจอแล้วไปเสียบเป็นตัวซอมบี้ เมื่อกี้นี่ ปลานิลใหญ่ ใหญ่ครับพี่น้องครับ คือ ผมสิให้อาหารยามมื้อเช้านี่ ผมสิให้อาหารประจำ ก็มันก็มีคือฝั่งสาผมสิมีหญ้ามีหยังพร้อม แต่ว่าผมให้อาหารมื้อละถังใหญ่เด้ ถังสีใหญ่ ผมถังสีรุ่นน้อย ถังสีรุ่นใหญ่เด้ ผมสิหว่านมื้อละถัง มื้อละถังก็ คันมันบ่อิ่มก็ให้มันหากินหญ้ากินดินกินนอนไป แล้วก็มันก็ แล้วก็มีน้ำพุข้างหลัง ผมต่อเป็นโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์จากเบื้องสูงลงของตามมันก็เนี่ย มันสิฟูอยู่เบิดมื้อเลยพี่น้องครับ แต่ปลามันสิมีออกซิเจนเนี่ยมันก็โตเร็ว ใหญ่เร็ว ปลาผมมีแต่ตัวอ้วนเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับพี่น้องเด้อที่บ่ถิ่มบ่ปาบ่ไล่กันนะครับ สนใจผลิตภัณฑ์ก็ฝากไว้ที่เขานั่นแหละ เบอร์โทรศัพท์ 086 230 8794 พี่น้องครับ อันนี้เบอร์เก่าเบอร์เดิมของผมนี่แหละ พี่น้องอยากให้ผมไปซอยการซอยงานก็อย่าลืมก็แล้วกัน <laughs> เบอร์นี้ละ ให้ไปซิน ให้กินขนมเส้นนำแน่ ขนมจีนนำแน่ตะละ ขอบคุณสำหรับพี่น้องแฟนคลับทุกๆท่านนะครับเด้อ ที่ให้กำลังใจกันตลอดมานะครับ สำหรับมื้อนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับพี่น้องครับ บ๊ายบาย